สวัสดีค่ะ วันนี้เล็กก็พามาชมนะคะ บ้านที่อยู่นอกเมืองนะคะ เป็นบ้านแม่ย่านะคะ เล็กพามาเก็บแอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะ มันยังไม่สุกนะคะ แต่เล็กจะเก็บไปตำนะคะ ตอนนี้กำลังเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมากนะคะ ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวๆนะคะ กินกับพริกเกลือนะคะ อร่อยค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ สวนผักน้อยๆของแม่ย่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กนะคะ จะได้ทำคลิป ต่อๆไปนะคะ อันนี้คือ แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะ อันนี้คือตอนนี้นะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นสีแดงวันนี้นะคะ ดูไปด้วยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือสวนผักน้อยๆนะคะ ของแม่ย่านะคะ ก็จะปลูกมะเขือเทศนะคะ ปลูกหัวหอมใหญ่นะคะ นี่ก็ เป็นดอกหัวหอมใหญ่นะคะ เล็กก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ เพราะว่ามาเมื่อก่อนเล็กก็ไม่ได้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ แก่แล้วแม่ย่าก็คงจะเก็บเอาไว้ทำ ไว้เพาะพันธุ์ต่อๆไปนะคะ เป็นสวนผักน้อยๆค่ะ ก็จะมี ผักขมนะคะที่มันขึ้น ตามธรรมชาตินะคะ แม่ย่า ก่อนจะมาแม่ย่าก็จะเก็บไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่แม่ย่าตัดไปแล้วผักขมนะคะ ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ก็จะมีปลูกพริกนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ มีผักชีนะคะ ผักชี ฝรั่งนะคะ มีมะเขือนะคะ มะเขือเทศมะเขือเขียวมะเขือม่วงยาวๆนะคะนี่ก็คือพริก แม่ย่าแกก็จะปลูกก็จะมีผักสลัดนะคะที่ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นผัก เล็กจำไม่ชื่อไม่ได้ว่าลูกอะไรนะคะ เราก็จะมา ลวก เอาไปผัดก็อร่อยนะผัดใส่ไข่นะคะ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะก็จะอร่อยนะคะ ไปแกงเป็นแกงหน่อไม้ก็ได้นะคะ ไปแกงใส่หน่อไม้ได้นะคะก็เหมือนบวบอะค่ะ นะคะแล้วก็มี มะนาวนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเล็กจะเอา คลิปขึ้นเก็บมะนาวมาให้ดูนะคะ แล้วพ่อบ้านเราจะเป็นคนขึ้นมาเก็บนะคะ ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ